อ่าสวัสดีเพื่อนๆ
เพราะว่าผมไปขายไอ้วัดแก
วันนี้พามาเที่ยวตลาดนัดเนินหย่องอีกนะคะ วันอาทิตย์ค่ะวันเนี้ย
ทั้งหมดเลยแจก
แต่สายหน่อย
ว่าปลดหนี้ที่เขาไปนะ
สายหน่อยคนเลยเหลือน้อยละ
แต่ว่า
คนเหลือน้อยละ
หลวงพ่อรวยแกบอก
แต่ร้านค้าเยอะวันเนี้ย
อย่าปลาเยอะถ้าเอามาเยอะมันขายไม่หมดแกบอก
เนี่ยเราพามาดูเนี่ยกระตุ้งกระดิ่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 ง
เอา มา จักน้อยขายมันก็หมดไปครับ
ของสวยของงามของพื้นบ้าน
ของสวยของงามมาดูก่อนจ้า
ของพื้นบ้าน
ไลค์แล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับเด้อใครอยากได้
ใช่
นู่นล่ะ
ของบ้านของพื้นบ้าน
ของบ้านๆจ้า
เหรอ
ของแม่บ้าน
อ๋อ มาจากไหนคะเนี่ย
สวยดี
จากอุดร
อ๋อ อุดร
นี่ฮะนี่ฮะ
2 อาทิตย์ที่แล้วนู่นไปเลยอุดรเนี่ย
อ่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่
อันนี้450นี่เป็นเรือสำเภา
ใช่
ทำด้วยไม้พยุงครับผมนี่
อ๋อ
นี่
อัน
ทำไม้
สนใจไหม
นี้ปล
พยุง
อันนี้สนใจไหม
า อันนี้ปลามังกร
อันนี้ก็
โอ้ยสวย
ตัวนี้ 650อันนี้ทำด้วยไม้คูณ
โอ้
อันนี้ทำด้วยไม้คูณ
โอ้ทำไม้ปูนด้วย
อ๋อ ทำด้วยไม้คูณ
อันนี้ส่งนอกเลยนะส่งนอก
อ๋อ
อันนี้น้ำเต้าทองอันนี้
น้ำเต้า
มาจากนอกเหมือนกันนะครับศรีสะเกษครับผม
แหมนึกว่านอกไหน
ศรีเกษ
<laughs> เท่าไหร่นะอันนั้นน้ำเต้านะ
อันนี้ 120ครับผมไม่มีขายหายาก
อ๋อ
ดูด้วยนะครับ
120
บิ๊กซีโลตัสไม่มีขายอันนี้บอกเขาหน่อย
120
120 โลตัสบิ๊กซีไม่มีขาย
น้ำเต้าโอ้ ยอยากได้ที่ลงคาถาแล้วอ่ะ
อันนี้25จ้าอันนี้ข้องเล็กจ้าไปแขวนหน้ารถนะนี่เดี๋ยวจั
อ่า
ดสวยๆก่อน
อ่า
นี่ข้องเล็กนี่สวย
เดี๋ยวขอแบ่งละขอแบ่งก็ละ
ทำอะไรก็จะได้คล่องๆนะ
ๆจะได้ค้าขายคล่องเอา
อ่
ลดได้ไหม
อะไรจ้าแม่
า
ลดได้ไหม
เอาไป25ด้วยกันแม่ไปประเดิมไปใช้ขายดีแต่ประเดิมเยอะเลยแหละจนจะเลิกเลย
อ๋อ อันนี้ 120 ของน่ารักทั้งนั้นเลย
แล้วก็ ตะกร้าสวยๆนี่
อืม
ตะกร้าสวยๆ
ดีเจอลูกเจอพ่อค้าใจดีนะเจ๊
อันนี้ก็มาแต่นอกเหมือนกันอันนี้มาจากอุบล
อ่า อ๋อมาจากอุบล
สวย
อุดรขอนแก่นมาหลายที่
อันนี้เอาจักบาทก็เอาจักบาทก็
เป็นของกลุ่มแม่บ้านนะ
เอาน้ำกันไอ้ที่ไอ้15 บาทนะระยะเอาแต่ทุนมันระยะเนาะ
โอ้ โอ้พ่อค้าใจดีอีกต่างหาก
ใจดีเอาแค่นี้นะ
เอา 25 บาทก็พอยาย
ขอบคุณครับ
อ่า
อันนั้นก็25ครับผม25 บาท
เดี๋ยวเราซื้อไม้เกาหลังดีกว่า
สวยไหม
บ้านนี่ บ้านหลังนี้ก็ ขายนี่บ้านหลังนี้ก็ขายนี่
อืม
บ้านหลังนี้350
อ่า
350
350อ๋อ
อันนี้มาจากเชียงใหม่
โอ้มาจากเชียงใหม่ มีหลายจังหวัดเลย
นี่กระบวยจังหวัดแพร่
อ๋อ มาจากแพร่
นี่มาจากเวียดนาม
จริงเหรอ
นี่มาจากเวียดนามมาจากโฮจิมินห์
อ๋อ โฮจิมินห์
โฮจิมินห์
เท่าไหร่อะลูกเนี้ย
อันนี้150
โอ้ไม่แพงนี่
สวยงามสวยงาม ของข้าวใหญ่
โอ้ยมีกล่องข้าวใหญ่ด้วย
มาจาก ยะโส
อ๋อ เอาไว้แม่ค้าขายข้าวเหนียวได้นะ
โน่นแหละเลาะไปโน่นแหละที่เหยียบที่เหยิงครับผมเยอะแยะไป ที่ช้อนปลาร้านี่มันก็มาจากนอกเหมือนกัน มาจากสีเกต
อ๋อเขาไว้ช้อนปลาร้าเหรอ
แกงหน่อไม้แกงเห็ดแกง
อื ม
หอยก็แต่ปลาร้าใส่นั่น
อืม
ไปวาง อันนี้เจ๊เขาเอาสองอันเลยนะ
ใช่ค่ะกำลังดูอยู่ว่าจะไปใส่
นี่เราจะเอาไม้เกาหลัง
พอดีจ้ะ พอดีเลย
เดี๋ยวไม่มีขายพรุ่งนี้เดี๋ยวเร็วรีบรีบเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีขาย
มันราคาเดียวกันเหรอคะ
ราคาเดียวกันจ้ะ
มันเห็นมีสองแบบ
เอาไม้เกาหลังอันเท่าไหร่อะลุง
อ๋อ มันจะมีอย่างนี้แหละพวกนี้ราคาเดียวกันค่ามี
อะไรนะครับไม้เกาหลัง อันนั้น40 บาทครับ
อันนั้น40นี่
อันนี้30ครับ
30
อันนั้นเล็บไม่ได้ตัดเจ๊เจ็บหน่อย อันนั้นตัดเล็บไปแล้วครับ
ครับเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นหวายเป็นหวาย
อ๋ออันนี้เล็บไม่เล็บสั้น
ครับ
อันนี้ตัดเล็บไปแล้วครับ
ไม่เจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
มันแคบไป
ถ้ามันจะแสบๆหน่อยครับ
อื
ปากแคบครับ
ม เออเอาอันนี้ก็ได้เนี่ยเอาไว้เกาหลัง
เมื่อกี้ผมก็ซื้อไป
เหรอ
มันเห็นเล็บมันยาวจังเลยอ๋อ
หวายผ้าแข็งมันจะตั้งมันก็ไม่ ตั้งแน่นกว่ากัน
ก็มีอยู่แล้วไง
อ้วนนี่
ตะกร้าแต่ตะเกียบ
นี่เคยดูหนังเรื่องนายห้อยทมิฬไหมนี่แหละนายห้อยทมิฬ
อืม
นำแสดงโดยใครอ่ะ
สรพงษ์ชาตรี
สรพงษ์ชาตรี
อ่า
มีผ้าขาวม้าด้วยเนี่ย ผ้ารัดเอวเนี่ย
ไม่หรอกอ้วนมันแคบไปอ่ะ
ผมก็ค้าเรือมาขายเนี่ย
ไหน
อ้วนลองนึกดีถ้าเอาใส่ถุง
เดี๋ยวเราเดินดูเฉพาะ
ตัวไหน
เนี่ย
ร้านนี้ก็แบบ
อ๋อสายมันหมดแล้วเหลือเดียว
อะไรกี่บาท
โอ้
ผ้าอะไรก็เอาไป
เอาไปมัดนี่ไงี
ม
ผ้ากำนันน่ะ
ที่เหยียบเท้า
กำนันน่ะ
ออกกำลังกาย
อันนี้ลูกหัวใจกระดิ่งทองเหลือง
อันนี้คืออะไรมันดังไป
กระดิ่งทองเหลือง
เท่าไหร่อะกระดิ่งอะ
150จ้ะอันนี้มาจาก
เออ
นี่แหละครับใกล้ๆกับยูเครนนู่นแหละ
นี่แล้วนี่ฮะนี่หายากก็ลุง
101
เนี่ยลุง
ใกล้ๆกับยูเครน 101
อันเนี้ย หายากเลยครับ
ไหน
แถวโลตัสมีขายไหม
ลูกชาย
ยูเครนอีหลีติ
อันนี้มาหายากครับตัวนี้มาจากไซง่อนครับ ไซง่อนประเทศลาว
อ๋อ
ไซง่อนเลยประเทศลาวไป นู่นแหละฮะแถวไอ้ใกล้กันกับไอ้เวียดนามนู่นแหละ
อืม
อันนี้แพงนะครับ
มันมาด้วยกัน
เงินลาวอ่ะหลายบาทเลย
กระดิ่งทองกระดิ่งทอง นี่ขายถูกๆนะฮะนี่ฮะ ถ้าเป็นประเทศลาวก็ประมาณ 3,000 กีบฮะแต่ประเทศไทยเนี่ย150 บาท ฮะ ดีอันนี้ส่งไปนอกเลย ตัวนี้ไปจากนู่นแหละฮะไปถึงสหรัฐอเมริการัฐสวิกัสนู่นไปนี่ สวยสวยสวย สวยดี
อันนู้นคืออะไรลุง นู่นอ่ะ อันกลมๆอ่ะ
กลมๆอ๋อไอ้นั่นเขาไปเหยียบแต่ว่ากะลามะพร้าว
เป็นแท่งๆอ่ะ
เหยียบนี่มันจะมีเส้นในนี่เราเนี่ย
อันนี้ดังฝ่า
มันใกล้ไง
แต่ทำไมมันไม่มีหางอ่ะ
ถ้าไม่มีลมก็ไม่ดังนะครับ
หางไม่มีแล้วเราก็เอา ทำใบโพใส่ก็ได้นี่ลงมานี่ เนี่ยใบโพแห้งนี่ เราไปตากแห้งๆก่อนใบโพ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นม้ามังกร ครับเป็นม้ามังกร
มีตูดใหญ่จัดเนาะใส่หน้ารถ
ตัวนี้เหรอ
ตูดใหญ่จัด
อ๋อมันอันนี้
เอาลง ให้ติดรู
มันบังอันนี้ไงมันติดกระจกมันใหญ่ไป
ไม่ใช่เนี่ยมันวางตรงกลางแล้วไหมจะมีรูอยู่สองรูอ่ะ
โอ
ของผมมันมีแบบสบายไง
้โอ้ตัวตรงกลางพอดีเหรอ
อยากได้ไปคล้องประตู
ใช่
ถ้ามัน
อ่ะเพราะ
มันใหญ่ไป
พอดีก็ใส่ได้
ว่าเวลาใครเปิด
ไม่พอดีมันใหญ่ไปทีเนี้ยรูเนี่ยอันนี้มันใหญ่ไป
จะดัง
มันไม่
อันนี้ดี
ถ้ามันลงไว้
หลงรู
ฝ่า
พอดีปุ๊บมันไม่ต้องลงปึ๊กอ่ะให้ลงมาพอดีรูปั๊กมันง่าย
อ๋อ ก๊อกเลยมันเรียบพอดีใช่ไหม
ใช่มันได้วางอะไรได้วาง
โอ้
อันเนี้ยลุง
จ้า
ลดได้เท่าไหร่
ตัวนี้ฮะอันนี้ราคาเขาปานีนา
ลุงรอไปลองใส่กันนะ
เหรอ
เจ
เอาสองอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สองอันนี้ยังไม่ถึง200เลยครับผม190เอง
เกียร์ซื้อเป็นพันนะวันนี้ เดี๋ยวลุงรอไปใส่กันนะสามอันนี้
<laughs>
จ้าจ้า ยังไม่ถึง200เลยจริง
อยากได้น้ำเต้าก็อยากได้
เต้าไม่เอาไปอ่ะน้ำเต้ามารวมน้ำเต้าญาติพี่น้องทะเลาะกันบอแว้งกันเอาไปเลย ไม่มีลูกเต้าลูกหลานเหลน
วันนี้ให้เพื่อนๆชมร้านนี้ร้านเดียวก็จุใจแล้ว
มาร้านเดียวนี่แหละถูกแล้วครับผมไม่ต้องไปร้านอื่นร้านอื่นไม่มีแล้ว
<laughs>
มีแต่ธรรมดาธรรมดาร้านอื่นไม่มีหวือหวา
ค่ะ ค่ะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์ก็กดไลค์กดติดตามก็พอค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆทุกท่านนะทุกท่านเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ